ช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ผึ้งจะเอาเมนูขนมหวานคลายร้อนมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ นั่นก็คือสาคูวุ้นอัญมณีกะทิสดทรงเครื่อง เพื่อเป็นไอเดียในการทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ เราไปดูวิธีการทำ เราจะเอาผงวุ้นนะคะ แช่ลงไปในน้ำเปล่า เราจะทำวุ้นก่อน แช่ไว้สัก 30 นาทีนะคะ ในระหว่างที่เราแช่วุ้น เดี๋ยวเราไปทำตัวสาคูกันต้มน้ำให้เดือด นำเม็ดสาคูนะคะ ใส่ลงไปต้มในน้ำที่เดือด ผึ้งใช้สาคูเม็ดเล็ก คนผสมไม่ให้มันติดกัน เราจะต้มนะคะ จนตัวสาคูสุกสัก 15 นาที พอสุกได้ที่ตามที่เราต้องการแล้ว ให้ยกลงมา จากนั้นปิดฝาค่ะ เราจะแช่สาคูไว้ในน้ำร้อนแบบนี้อีกครึ่งชั่วโมง ตัวน้ำวุ้นที่เราแช่ไว้ครบเวลาแล้วก็นำไปตั้งไฟ เราจะทำการต้มวุ้นให้ผงวุ้นละลายให้หมด ใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็ทำการคนนะคะ ให้ตัววุ้นมันละลาย พอเราต้มไปสักพักนะคะ ผงวุ้นของเราก็ละลายหมดแล้ว ให้เพื่อนๆใส่น้ำตาลทรายลงไปแล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย พอเดือดอีกรอบก็ใช้ได้แล้ว เราจะเอาน้ำวุ้นมาแบ่งออกเป็น 5 ส่วนนะคะ เราจะทำเป็นวุ้นสีต่างๆ แบ่งให้เท่ากัน เราจะใช้น้ำแก้วมังกร น้ำแดงนะคะ แล้วก็น้ำส้ม น้ำใบเตย น้ำอัญชัน ให้เป็นสีๆตามที่เราต้องการ คนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ตั้งพักให้วุ้นมันแข็งตัว ตัวสาคูของเราก็แช่ครบเวลาแล้วนะคะ เม็ดจะใส่กิ๊กแบบนี้เลย จากนั้นก็ให้ทำการตักไปแช่ในน้ำเย็นได้เลย การแช่ในน้ำเย็นจะทำให้เม็ดสาคูเหนียวหนึบ เม็ดสาคูของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำตัวน้ำกะทิ ใส่น้ำตาลมะพร้าว ใส่เกลือลงไป ใส่ใบเตย แล้วก็เติมน้ำมะพร้าว ใส่หัวกะทิลงไป จากนั้นนำไปตั้งไฟนะคะ แล้วก็คนให้ตัวน้ำตาลมะพร้าวละลายให้หมด ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ทำการต้มนะคะ ตัวกะทิ พอเดือดแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้ว ไม่ต้องให้เดือดแรงนะคะ เดี๋ยวมันจะแยกชั้นได้ ส่วนตัววุ้นของเราก็เซ็ตตัวได้ที่แล้ว จากนั้นนะคะ เราจะทำการตัดวุ้นตามขนาดที่เราต้องการได้เลย วุ้นแต่ละสีนะคะ อันนี้เป็นวุ้นใบเตย ส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นวุ้นน้ำสีแดง อันนี้เป็นน้ำแก้วมังกร อันนี้เป็นน้ำส้ม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นน้ำอัญชัน พอวุ้นของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เครื่องต่างๆก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะใส่ตัวสาคูลงไปตามด้วยวุ้นสีต่างๆนะคะ ที่เราทำไว้แล้ว สีจะสวยมาก หน้าตาน่าทานมากๆเลยค่ะ แล้วเราจะทรงเครื่องนะคะด้วยลูกชิด แล้วก็มีเนื้อขนุนสุกนะคะ แล้วก็มีเนื้อมะพร้าว แล้วก็เอาน้ำกะทินะคะราดใส่ลงไปได้เลย ทำการคนผสมนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน สีสันสวยหน้าตาน่าทานมากๆ แล้วก็ตัวกะทิก็จะเข้มข้นมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราจะทำการตักใส่ถ้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบขนุนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทรงเครื่องตามที่เราชอบได้เลย ยิ่งอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ ได้ทานแล้วบอกได้เลยว่าชื่นใจมากๆ ถ้าจะให้ยิ่งอร่อยมากกว่านี้นะคะ ผึ้งแนะนำเลยค่ะ ให้ใส่น้ำแข็งลงไปด้วยนะคะ จะมีความหอม เย็น ชื่นใจมากๆ ลองเอาไปทำกินหรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ